ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ค่ะกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลกโซเชียลนะคะเพราะว่าทางด้านของเบลณัฐสิมาค่ะเซเลบสาวสุดไฮโซที่มีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมเกือบแสนคนนะคะแล้วก็ยังเป็นลูกสาวคนเล็กของอดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านหนึ่งมีคลิปว่อนไปทั่วโลกโซเชียลเลยค่ะถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยออกมาเหมือนโพสต์คลิปวิดีโอที่เป็นการถ่ายคอนเทนต์อะไรแบบนี้เลยค่ะและคลิปนี้เนี่ยมาจากบัญชีผู้ใช้ Twitter X นะคะชื่อว่า Let's Go ค่ะทางเพจก็เลยเอามาลงแล้วก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าสวัสดีคุณโหลกแดงไม่มั่นใจว่าทำแบบนี้ได้ด้วยหรอคะสำหรับการถ่ายแบบคนในรูปค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงมากๆด้วยค่ะถ้าเยาวชนเห็นแล้วเนี่ยเขาเลียนแบบทำตามลงใน TikTok ก็น่าจะไม่ดีนะคะแล้วเจ้าตัวค่ะพอเห็นแบบนี้ใช่ไหมคะก็เลยเข้ามาตอบคอมเมนต์บอกว่าเดินเดินไปเดี๋ยวเขาก็หยุดให้เราเองน่าจะพีคนะคะเขามีชื่อเสียงในโซเชียลมากๆเลยคิดว่าถ้าอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะพีคยิ่งกว่านี้แสดงให้เห็นถึงการกระทำของสาวเบลที่กำลังถือไม้เซลฟี่ค่ะของตัวเองและถ่ายทำคอนเทนต์เดินเล่นๆขณะที่เธอเองก็เดินอยู่บนถนนที่มีรถสัญจรไปมาโดยไม่มีท่าทีหวาดกลัวว่ารถจะชนเลยนะคะทำให้ชาวเน็ตบางส่วนถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์เตือนการกระทำแบบนี้ว่าไม่สมควรนะคะแล้วก็หลายคนเป็นห่วงเนาะเกรงว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่เพื่อนร่วมท้องถนนได้แต่สาวเบลกลับตอบสั้นๆเพียงแค่ว่าเดินเดินไปเดี๋ยวรถเขาก็หยุดให้เราเองแล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะด้วยเพราะการกระทำในคลิปดังกล่าวนี่แหละค่ะทำให้เจ้าตัวนะคะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างหนักเลยถึงขั้นมีคอมเมนต์สาปแช่งเลยนะคะบอกว่าอยากเห็นข่าวดีของจุดๆๆเร็วจังขอแบบคนรวยๆนะขับพอร์ชชนขาด2ท่อนถือเป็นเรื่องราวดีๆเว่อร์ๆเลยงานนี้ค่ะผู้ใช้ X Twitter หลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่เรียกได้ว่าวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมของเธอนะคะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของสาวคนดังกล่าวอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ